สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันแบบหน้าสดเลยนะคะหวังว่าทุกคนน่าจะชินกันแล้วนะคะพอดีแบบมีโอกาสได้ที่จะออกไปข้างนอกคือแบบ ฉันได้ไปข้างนอกแกฉันแบบดีใจมากฉันได้แบบต้องทำรีวิวกันสักหน่อย วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสรีวิวเป็นตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ Sola BB Primer SPF 50 PA 2+ นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้ออกมาได้นานมากแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วแพรก็ไม่เคยใช้เลยเพิ่งมาลองใช้ครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะคะก็เลยแบบถือโอกาสรีวิวไปเลยแล้วกันนะคะ แดดออก แป๊บนึงนะ น่าจะเป็นหิ่งห้อยแล้วเนี่ย ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น BB Primer ที่ช่วยปรับผิวให้ดูเรียบเนียนแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ปกปิดรอยดำรอยแดงได้ แล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้ แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะช่วยเบลอรูขุมขนให้ดูแบบเล็กลง แบบเป็นผิวที่แบบไม่มีรูขุมขนนะแกอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เขาเองเนี่ยเคลมว่าช่วยควบคุมความมันด้วยนะคะ เนื้อของเขาจะเหลวเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มันจะมีความเหลวเป็นน้ำๆแบบเนื้อเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าสีก็ <sighs> ลุ้นกันหน่อยแล้วแหละ ลงกันที่หน้าเลยแล้วกันเนาะ แพรก็จะเอาที่เกลี่ยออกมาเนี่ยลงเลย ตอนนี้แพรลงบำรุงไปแล้วนะคะ คือเราจะไปกันเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่เคาะประตูแล้วอีกนิดนึงก็น่าจะได้แบบกระทงกระทะบินมาใส่หัว ความที่เขาเป็นแบบ BB Primer อะไรเงี้ย แพรว่าก็คงไม่ได้ปกปิดเยอะนะ เกลี่ยไป แต่เอาจริงๆพอเวลาลงผิวแล้วหน้าไม่ได้วอกไม่ได้ลอยเลยนะคะ เหมือนกับทำให้ผิวมันดูกระจ่างใสขึ้นด้วยจริงๆอะดูดิ ด้านนี้มันจะดูมีความแบบไบรท์ขึ้นมานะคะ มันจะมีความกระจ่างใสเนาะ ด้านนี้ก็คือแบบยังมีความเป็นผิวที่ดูแบบโทรมๆอยู่นะ แต่ว่าในเรื่องของการปกปิดอันนี้ก็บอกตรงๆเลยละกันว่า <laughs> ไม่ได้เห็นถึงการปกปิดใดๆนะคะ มีแต่ทำให้ผิวแบบกระจ่างใสขึ้นจริง แล้วก็รูขุมขนเนี่ยมันดูแบบเบลอไปจริงๆนะคะ
I've been this old before. I've been this grown before. I ain't never seen this before.
ผิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ยังเห็นรอยคล้ำใต้ตาของเราอยู่นะ แต่ว่าหน้าดูแบบไบรท์ขึ้นนะคะ ใดๆก็คือแสงข้างนอกตกอีกแล้ว เวลาถ่ายแสงธรรมชาตินี่ก็คือต้องทำใจจริงๆอะแล้วก็ต้องบอกคนดูด้วยว่าขอโทษ
Dear Lord, have grace on me. It's my first time out.
แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ผิวประมาณนี้ออกมาเลยนะคะ เราไม่อยากแกล้งน้องเขาเราก็เลยโปะแป้งไปนะ แพรไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเติมนะคะแล้วก็มีการแต่งหน้า blush on ทาปากนะคะ เขียนคิ้ว แล้วก็ปะแป้ง <laughs> ลงแป้งที่เห็นมัดผมไม่ปล่อยผมอะไรเนี่ยไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้สระผมนะคะ แล้วผมก็แบบ ยุ่งเหยิงโอเคนะคะ เดี๋ยวแพรจะไปทำธุระก่อนเนาะเราก็จะพยายามถ่ายเก็บอัปเดตผิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้คือผิวดีมากผิวสวยมากเพื่อนๆ 11:59 นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันจะพยายามถ่ายอัปเดตไว้เพื่อนๆได้ดูกันว่าผิวเขาเป็นประมาณไหนยังไงนะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะแอบไปปัดขนตาเพิ่มมานะคะเพื่อนๆเพราะคิดว่าถ้าเกิดใส่แมสเนี่ยน่าจะโล้นไปเลยนะเป็นตัวน้องฉัตรตัวนี้นะคะนี่ ขึ้นสะพรึงดีมากแต่ว่า มันจะมีบางครั้งที่แบบมันแอบเป็นก้อนอะไรเงี้ยแต่เป็นก้อนแบบเล็กๆนะไม่ได้ก้อนแบบใหญ่ๆก่อนไปข้างนอกให้ดูน้องก่อนเห็นไหม ต้นไทรใบสักที่เราปลูกไว้ก็คือน้องโตเป็นหนุ่มแล้วจ้าจำได้ไหมว่าตอนก่อนหน้านี้ก็คือน้องแบบเป็นต้นกล้านี่คือต้นที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะเพื่อนๆมันคือยางอินเดียดำนะคะน้องก็กำลังโตแบบสวยงามนี่ใบเพิ่งออกนะคะมันก็จะเป็นแบบแดงๆนิดนึงเนาะต้นอื่นที่เขาว่าเลี้ยงยากเลี้ยงยากเราเลี้ยงได้แต่อีกต้นที่มันเลี้ยงง่ายๆอย่างเนี้ยอีว่านหางจระเข้เนี่ยก็คือน้องกำลังตุยเย่นะคะเราจะไปข้างนอกแล้วนะคะทุกคนแต่งหน้ามาเพื่อ ใส่แมสจ้าเมื่อไหร่อีโควิดนี่มันจะหมดไปจากสารบบโลกของเราสักที
Been this old before, never seen this road before.
มาถึงวัดแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่นะคะก็เป็นโรงทานที่แบบเอ๊ะทำไมแสงมัน สว่างขนาดนั้นนะกล้องฉันเป็นอะไรกันเนี่ยโอ้ข้างในกว้างมากอะแม่เราคุยกับพระอาจารย์อยู่นะตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ4ชั่วโมงนะคะมาอัปเดตผิวกันหน่อยเนาะยังเนียนอยู่นะแต่ว่ามันก็จะมีความมันๆนิดหน่อยแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าใส่แมสมาตลอดแล้วมันอบๆหรือเปล่าน่าจะเป็นเหงื่อด้วยละมั้งโอเคผิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหลังจากผ่านไป4ชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงแล้วกันนะคะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งอย่าบอกประมาณเลยก็คือเวลาทุ่มครึ่งจริงนั่นแหละผิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะก็ยังมีความเป็นผิวอยู่นะแต่อาจจะมีมันนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ช่วงที่เป็นตรงกรอบที่เราใส่แมสตลอดเวลาเนี่ยมันก็มีหลุดไปเล็กน้อย อย่าบอกเล็กน้อยเลยก็หลุดนะคะแต่ว่าผิวจากกล้องแล้วก็กระจกตอนนี้มันยังมีความแบบผ่องๆอยู่นะคะเพื่อนๆผิวยังสวยอยู่เลยอะ่ะนี่ขนาดแพ้มีพวกปัญหารอยสิวแล้วก็รอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอะพอใช้ cushion ตัวนี้ไม่ใช่ผิด พอใช้ Sola BB Primer เข้าไปเนี่ยผิวหน้าเนี่ยก็ดูแบบโอเคเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยแพรก็ทดสอบมาให้แล้วนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปนี้กันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมาลองตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันก็คือไหนๆก็หยิบผิดแล้วก็แบบหยิบขึ้นมาให้ดูกันเลยแล้วกันนะคะว่าจะมารีวิวกันกับตัวนี้ในคลิปหน้านะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กันนะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะงั้นวันนี้แพรต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I don't know about this no more. Dear Lord, have grace on me. It's my first time out.
Only like my third day.